อันนี้เนี่ยคือ
ใช่
ราคาอยู่ข้างล่างเหมือนกันแล้วก็ PE ต่ำเหมือนกัน PE 10 ต้นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าถ้าตัวเล็กโดนเทกระจาดอะไรเนี่ยปัญจวัฒน์ น่าจะรอดอยู่นะครับเพราะว่า PE ต่ำคือตอนนี้เน้นหุ้น
ค่ะ
PE ต่ำน่าจะดีที่สุดนะครับไม่
แล้วก็
ไล่ราคาตัวที่ขึ้นสูง
ค่ะแล้วก็ราคาอยู่ตรงฐานต่ำฐานล่างเนี่ยผลประกอบการก็เหมือนกันแล้วก็ค่อยๆฟื้นตัวราคาเป้าหมายที่นิกบอก
ครับ
6.20 บาทเป็นราคาเป้าหมายของสิ้นปีหน้านะคะส่วนในแง่ของผลประกอบการที่บอกว่าทยอยฟื้นตัวก็คือว่าบริษัทเนี่ยมี New S Curve อันใหม่ที่แน่นอนว่าจะมาชดเชยธุรกิจเก่าซึ่งธุรกิจเก่าก็ค่อยๆจะหายกันไปกับรถยนต์สันดาปเพราะว่าเขาทำเป็นกระป๋องที่เป็นถังน้ำมันแกลลอนอย่างเงี้ยค่ะในวันข้างหน้าเนี่ย5ปี10ปีข้างหน้าพอเราไม่ค่อยเห็นรถสันดาปกันแล้วเนี่ยธุรกิจนี้ก็จะต้องหายไปอันนี้นักลงทุนก็ทราบกันอยู่แล้วแต่ว่าตัว New S Curve ที่จะเอาเข้ามาใหม่เนี่ยค่ะอย่าง Medical พวก Medical Supply ต่างๆซึ่งบริษัทก็มีการพูดถึงอันนี้อยู่นะคะเป็นระยะระยะวันนี้ตอนสายๆจะมี Opportunity Day ด้วยบริษัทพูดเรื่องไซริงเข็มฉีดยาเนี่ยค่ะมาในหลาย Opp Day แล้วก็บอกว่าน่าจะนำเข้ามาขายก่อนที่จะมีการตั้งโรงงานผลิตของตัวเองเนี่ยเอาเข้ามาทดลองตลาดหน่อยซินำซื้อมาขายไปก่อนเนี่ยในช่วงประมาณปลายปีเมื่อวานก็เลยคุยอัปเดตกับทางผู้บริหารนะคะปลายปีนี้อาจจะไม่ทันขอยกไปเป็นมกราปีหน้าเลยก็แล้วกันเพราะว่าปีนี้ในช่วงปลายปีมันก็แน่นอนมีวันหยุดเยอะนะคะแล้วก็เรื่องของเรือด้วยเรื่องของชิปเมนต์ค่ะเรื่องของสายเรือขาดเพราะฉะนั้นนำเข้ามาสมมติว่านำเข้ามาเป็นล็อตละหายไปแล้วนำเข้ามาใหม่มันแบบโบโบมันไม่มีความต่อเนื่องก็เลยเอาเป็นว่าซื้อมาขายไปตัวไซลิงเนี่ย
ครับ
เริ่มต้นตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปเลยนะคะตอนในระหว่างที่โรงงานกำลังก่อสร้างยังไม่เสร็จก็จะเป็นลักษณะซื้อมาขายไปก่อนซึ่งก่อนหน้านี้เคยเอามาให้นางพยาบาลหรือว่าให้ผู้ใช้ที่เข็มฉีดยาเนี่ยค่ะมีการฉีดมีการทดลอง blind test ไม่ให้ดูยี่ห้อแล้วเนี่ยปรากฏก็ผ่านเรียบร้อยดีไม่ได้มีปัญหาผู้ใช้ไม่มีปัญหาบริษัทอยู่ในระหว่างการเตรียมขออย.ด้วยอะไรด้วยนะคะเพราะฉะนั้น New S Curve อันใหม่ก็จะเริ่มเข้ามาในปีหน้าเป็นต้นไปส่วนกำไรในไตรมาส 4 เนี่ยค่ะยังไงก็ทำ New High ที่ New High เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเจอปิดเมืองเจอล็อกดาวน์เขาก็ได้รับผลกระทบด้วยเพราะว่าถังน้ำมันแกลลอนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการเดินทางการใช้รถในประเทศนะคะพอในไตรมาส 4 ทุกคนออกมาขับรถอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนอกจากถังน้ำมันแกลลอนก็ใช้ในชิ้นส่วนของพวก เป็นโยเกิร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมีการเปิดเมืองคนเริ่มออกมาใช้ชีวิตอันนี้ก็จะมีการบริโภคสินค้าเหล่านี้มากขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่ทำได้ดีเลยในช่วงปิดเมืองก็เป็นพวกชิ้นส่วนยานยนต์เขาขายผลิตที่เป็นชิ้นส่วนยานยนต์ที่เป็นชิ้นส่วนพลาสติกเนี่ยค่ะให้กับกลุ่มออโต้ด้วยกลุ่มออโต้ก็ทำได้ดีเลยนะคะเป็นตัวที่ประคองตัวธุรกิจในช่วงที่ผ่านมาในช่วงที่ปิดเมืองไตรมาส 4 เนี่ยทุกธุรกิจจะกลับมาพร้อมกับเปิดเมืองเพราะฉะนั้นกำไรก็ควรจะต้อง new high จบปีเนี่ยน่าจะทำกำไรได้ 166 ล้าน ก็ถือว่าเป็นกำไรที่ดีเลยทีเดียวนะคะ แต่พอปีหน้าเนี่ยค่ะกำไรก็จะยกฐานขึ้นจากการที่ธุรกิจเดิมเริ่มกลับมาหมดแล้ว หลังจากเปิดเมืองแล้ว แล้วก็ธุรกิจใหม่ที่เป็น New S Curve ของเขาก็เริ่มจากตัวไซลิงก่อนไซลิงนี่เป็นตัวแบบ เปิดของเขาเป็นตัวเปิดของเขาแต่อย่างอื่นที่มันเป็น medical อุปกรณ์ทางการแพทย์อื่นๆที่เป็นชิ้นส่วนพลาสติกอันเนี้ยบริษัทกำลังทำอยู่ แล้วก็เตรียมที่จะสร้างโรงงานนะคะ อาจจะใช้เวลาสร้างโรงงานสักประมาณ 6 เดือน 9 เดือน และหลังจากนั้นก็จะรับรู้รายได้แบบเต็มที่ละ ปี 2022 กำไรเริ่มโต และน่าจะไปเร่งตัวอีกที 2023 ด้วยซ้ำไปอะค่ะ
ครับผม แล้วก็ในแง่ของตัว ราคาเป้าหมายนะครับย้ำอีกทีนึงคือ 6.20 บาทแล้วก็เขามี warrant ใช่ไหมปุ๋ยแต่ต่อให้รวม warrant แบบสุดๆแปลงสภาพหมดเนี่ยราคาตรงนี้เนี่ยก็ยังมีอัพ
ใช่ สมมุติว่า warrant เนี่ยแปลงกันวันนี้แล้วเข้ามาซื้อขายวันนี้หมดเลยนะคะไม่รอวันจบอายุเลยเนี่ยราคาหุ้นวันนี้ จากเป้า 6.20 บาทจะลงไปเหลือประมาณ 4.75 บาท 4.80 บาท ซึ่งราคาปัจจุบัน 4.02 อ่ะ มันสะท้อนว่าคือมันต่ำกว่าการแปลง warrant ไปทั้งหมดแล้วด้วยซ้ำไปอะค่ะ
ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้แปลงไปหมดนะราคาตรงนี้ยังมี upside อีกประมาณ 20% เพราะฉะนั้นเนี่ยในเชิงของพื้นฐานเนี่ยเราแนะนำซื้อเลยนะครับกำไร Q4 น่าจะทยอยฟื้นวันนี้เลือกปัญจวัฒน์เป็น top pick เป็นหุ้นเด่นราคาเป้าหมาย 6.20 บาทนะครับ